สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ อุ๊ย ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้ จะมาแอบดูของเซอร์ไพรส์อีกแล้ว ของเซอร์ไพรส์อ้วน ที่นางรักนักรักหนาอ้าว ไม่ใช่ เนี่ยใช่ไหมโอ ปัก ของเซอร์ไพรส์อ้วน ซึ่งในเนี้ยก็คือจะเป็น <coughs> นางบอกว่า เป็นเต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 น นี่นะคะ นี่นะคะ นาฬิกาค่ะทุกคนเต้นเต้นเต้น ป้อ มาดูจี สวย นาฬิกา นาฬิกานางอยากได้นาฬิกานี้เพื่อที่เอาไว้โทรหาแม่ ว่างั้น สวยไหม มีกล่องด้วย น่ารักด้วย
เดี๋ยว
ดู
หนักดิ
ใส่ไง เดี๋ยวก็ทำไมไม่เอาสีชมพูอีก ทีแรกนางอยากได้สีชมพูทุกคน นางบอกว่าจะเอาไว้ใส่ไปโรงเรียนแล้วจะไว้โทรหาแม่ ก็เลยคิดว่าคุณครูอ่ะคงไม่ให้ใส่หรอกเพราะอยู่แค่อนุบาล2นางแบบ ก้านโลกมาก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ทุกคน เหมือนพ่อมันไม่มีผิด ก็เลยแบบโอ้ยถามแล้วถามอีกถามเป็นเดือน แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้ ไปเจอนาฬิกาแบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ยค่ะที่คนที่แบบว่าไว้โทรเข้าโทรออก ซึ่งถ้าเป็นของแบรนด์ที่แบบว่า ตีตลาดหนักๆหน่อยนะคะ ก็จะประมาณ 3,000 ถึง 4,000 แล้วก็ไปเจอตามห้างก็ประมาณ 1,900 2,000 อะไรเงี้ยทุกคน แต่เนี้ยเราซื้อมา สั่งให้นางก็แบบว่าแค่ราคาหลักร้อย เพราะว่านางยังเป็นเด็กอยู่ นางจะแบบว่าใช้ของมีค่ามากไม่ได้ ก็เลยเอาแค่แบบนี้ไปก่อน เอาแบบพอนางได้เรียนรู้ เอาสำหรับไว้การเป็นการเรียนรู้อะทุกคน ก็เลยเอามาแบบนี้ เดี๋ยววันนี้ หลังเลิกเรียนเราจะเอาไปเซอร์ไพรส์นาง เดี๋ยวเรามาดู reaction เวลานาง ได้เจอนาฬิกาที่นางรอคอยมา เป็นเดือนจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน